นะ
สวัสดีครับ5ที่ผ่านมาครับ15พฤษภาคม แล้วก็เดิมแล้วเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านตะเนาะ
รับตำแหน่ง 1 ตุลา 66 จะเกษียณ 23 มกราคม
แต่ก็จริงๆเข้าไปเยี่ยมเยียนพวกเราเลย นะแล้วก็ ใจว่าจะตั้งใจว่าจะไปแล้วผมก็โอ้แย่มากผมต้องขอโทษด้วยว่าไม่ได้เข้าทุกวันไปตามตาราง ที่วางไว้ เพราะบางทีว่าเราจะไปไหนไว้บางทีว่าเป็นตรงไม่เป็นตรงว่า
จากวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมสอง พิธีไหว้ครู
อืม
เราเพราะว่าของเขามีครูแต่ไม่มีพิธีไหว้ครู
อืม
แต่ไม่เป็นไรเราจัดเป็น
อืม
กีฬาสำคัญกับโรงเรียนด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
แล้วก็สิ่งที่อาจจะรบกวนนายกเรื่องสีบ้างอะไรบ้าง
ได้ได้ได้
เข้าไปดูนะฮะคราวนี้เนี่ย สิ่งที่เราเจอก็คือว่าปรากฏว่าบ้านเบตงเราเนี่ย ลดลงเหตุผลเพราะว่าพื้นที่เราไม่ได้มีขาดการที่เป็นจุดอ่อนคือทัศนียภาพครับคราวนี้งบประมาณของโรงเรียนไม่เพียงพอต่อการปรับปรุงที่ไม่สามารถปรับได้เนี่ยที่มันต้องใช้ไอ้พวกที่เป็นสีอะฮะถ้าสมมติว่าทางท่านนายกแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยถ้าสมมติว่ามีสี